ประกาศรางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก ห้า ศูนย์ สาม
ประกาศจากท้าวพิชัยนุราชถึงชาวเมืองทุกคน ใครที่สามารถตัดต้นไผ่ที่ใหญ่ที่สุด มีกลิ่นหอมที่สุดมาให้พระราชาได้ก็จะได้สมบัติภายในต้นไผ่ไป ให้เวลาจนถึงพลบค่ำนี้ ขอบคุณ
บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ข้าว่าต้นนี้แหละ ใหญ่ที่สุดแล้วก็หอมที่สุด จะรอเลยล่ะ ตัดแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแม่มึงวะ
เฮ้ย หน่อไม้ หน่อไม้ แม่ข้างชอบแน่เลย แม่แม่ได้ดอกไม้กลับไปแกงเย็นนี้แล้ว